ไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันเปียกปอน
ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไร เธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือ
เศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่ลำบากข้าวยากหมากแพงเงินทองไม่พอใช้จะมองกันที่ภายนอกหรือมองกันที่ภายในโปรดมองกันที่ใจมองให้ถึงข้างใน ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันเปียกปอน
หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันปีโป
ค่ะเรียนคณะกรรมการประเมินโรงเรียนต้นแบบส่งเสริมสุขบัญญัติแห่งชาติระดับเขตที่เคารพ ดิฉัน นางวิลาสินีคำวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสลาสุขเกษม พร้อมด้วยคณะครูนะคะ ที่จะนำเสนอกิจกรรมของโรงเรียนส่งเสริมสุขบัญญัติแห่งชาติที่โรงเรียนบ้านสลาสุขเกษม ได้ดำเนินการมานะคะ ก็ประกอบด้วย ด้านซ้ายมือของดิฉันนะคะ คุณครูอรดาประดับวงศ์ค่ะ ด้านขวามือคุณครูระดาวันนาดีค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ทางท่านคณะกรรมการแล้วก็ ทาง ผู้รับการประเมินอาจจะบางส่วนนะคะ หลาย ๆ โรงเรียนได้รับชมเป็นการแสดงของชมรม To be Number One ของนักเรียนโรงเรียนบ้านสลาสุขเกษมนะคะลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญทางคณะกรรมการได้ชมวิดีทัศน์ กิจกรรมของโรงเรียนบ้านสลาสุขเกษม เป็นประวัติโรงเรียนแล้วก็การดำเนินงานของโรงเรียนบ้านสลาสุขเกษม ที่ได้ดำเนินงานเกี่ยวกับโรงเรียนส่งเสริมสุขบัญญัติแห่งชาติค่ะ เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
โรงเรียนบ้านสลาสุขเกษม เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสาม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านสลาสุขเกษม ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยแปดสิบสอง เป็นโรงเรียนประเภทในอำเภอจัดตั้งขึ้น โดยนายบรรลือ ชัยภักดิ์ ครูใหญ่โรงเรียนบ้านระกา เป็นประธานเปิด ในนามของนายอำเภอ ให้ชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนบ้านใจดีสี่ วัดบ้านเสลา เปิดเรียนโดยอาศัยวัด เป็นที่เล่าเรียน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โรงเรียนได้รับงบประมาณจากทางราชการ สร้างอาคารเรียนหลังใหม่ ตามแบบสกศูนย์สี่ ในบริเวณปัจจุบัน มีพื้นที่ทั้งหมด เก้า ไร่ โดยมีผู้บริจาคดังนี้ นายธรสมพงษ์ นายสายแหวนวงศ์ ประธานศิษย์เก่าและคณะครู ปัจจุบันโรงเรียนบ้านเสลาสุขเกษม จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ คน มีข้าราชการครูทั้งหมด แปด คน บริหารโรงเรียนโดย นางวิลาสินีคำวงศ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเสลาสุขเกษม การบริหารโรงเรียนโดยชุมชนมีส่วนร่วม เพื่อสนองความต้องการของชุมชน ผู้ปกครอง โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา มีนายพนมไพรวาที เป็นประธานกรรมการสถานศึกษา และคณะ ในการร่วมวางแผน ร่วมปฏิบัติในการพัฒนาโรงเรียนบ้านเสลาสุขเกษม ให้เป็นโรงเรียนดี มีคุณภาพ สร้างนักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง เรียนแล้วมีความสุข การดำเนินงานโรงเรียนสร้างเสริมสุขบัญญัติแห่งชาติ ของโรงเรียนบ้านเสลาสุขเกษม มีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ โดยเริ่มจากการบริหารจัดการระบบงานสร้างเสริมสุขบัญญัติแห่งชาติ นำมาสู่วิธีการและขั้นตอนการดำเนินงาน โดยมีปัจจัยสนับสนุน จากการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง และการส่งเสริมสนับสนุน นิเทศ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ซึ่งนำไปสู่ความสำเร็จในด้านต่างๆ ด้านการบริหารจัดการ ได้แต่งตั้งคณะทำงาน ดำเนินงานส่งเสริม และปลูกฝังพฤติกรรมสุขภาพ ตามสุขบัญญัติแห่งชาติในโรงเรียน มียุวอาสาสมัคร สาธารณสุข ที่ได้รับการพัฒนาตามแนวทางที่กองสุขศึกษากำหนดเข้าร่วมเป็นคณะทำงาน มีการจัดเก็บข้อมูลเกี่ยวกับภาวะสุขภาพ ปัญหาสุขภาพ และพฤติกรรมสุขภาพของนักเรียน มีแผนงาน โครงการ กิจกรรมส่งเสริมและปลูกฝังพฤติกรรมสุขภาพ ตามสุขบัญญัติแห่งชาติในโรงเรียน ด้านการจัดกิจกรรม โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมในหลักสูตรการเรียนการสอน กิจกรรมเสริมหลักสูตร หรือช่วงเวลา ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ เพื่อส่งเสริมการดำเนินงานสุขบัญญัติ สิบ ประการ จัดเสียงตามสายในโรงเรียน การพูดหน้าเสาธง การจัดป้ายนิทรรศการความรู้ สาธิตกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมสุขภาพ ตามสุขบัญญัติแห่งชาติ จัดงานวันสุขบัญญัติแห่งชาติ มีการจัดตั้งกลุ่มชมรมในโรงเรียน สร้างแกนนำนักเรียน ตามแนวทางการพัฒนายุวอสม เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานสุขบัญญัติทั้ง สิบ ประการ และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันกับกลุ่มสมาชิกในชมรม มีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายสุขภาพ ได้แก่เจ้าหน้าที่สาธารณสุข ผู้ปกครองชุมชนและนักเรียน ในการแก้ไขปัญหาสุขภาพ และจัดกิจกรรมสร้างเสริม ปลูกฝังพฤติกรรมสุขภาพ ตามสุขบัญญัติแห่งชาติ ที่เป็นปัญหาสุขภาพ การจัดสภาพแวดล้อม ที่เอื้อต่อการสร้างเสริมพฤติกรรมสุขภาพ ตามสุขบัญญัติแห่งชาติ ในโรงเรียน เฝ้าระวังพฤติกรรมเสี่ยง และนำผลการเฝ้าระวัง มาพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพนักเรียนในโรงเรียน มีนักเรียนต้นแบบด้านสุขภาพ เช่น ต้นแบบด้านการออกกำลังกาย ต้นแบบด้านโภชนาการ เหมาะสม ต้นแบบด้านอารมณ์แจ่มใส ต้นแบบครอบครัวอบอุ่น มีนวัตกรรมคลินิกด้านสุขภาพ มีมาตรการ กฎระเบียบด้านสุขภาพรวมถึงการป้องกันแพร่ระบาดไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้านผลิตภัณฑ์และผลลัพธ์ ภาวะสุขภาพของนักเรียนดีขึ้น หรือลดอัตราการเกิดโรค เช่นเด็กอ้วนมีน้ำหนักลดลง เด็กมีสุขภาพฟันแข็งแรง อัตราการเกิดโรค หรือการเจ็บป่วยลดลง เช่น อัตราการเกิดโรคฟันผุลดลง อัตราการเกิดโรคอ้วนลดลง อัตราการเกิดอุบัติเหตุลดลง ไม่มีการจมน้ำเสียชีวิตของนักเรียน ด้านผลงานที่โดดเด่นนวัตกรรม หนึ่ง โครงการ To be Number One ส่งเสริมให้นักเรียนได้กล้าแสดงออก มีความเป็นผู้นำ นักเรียนรักที่จะออกกำลังกาย เล่นกีฬา เพื่อสุขภาพ รวมทั้งตระหนักถึงโทษ และห่างไกลยาเสพติด สอง สมุ- สบู่สมุนไพร ล้างมือต้านโควิด สาม น้ำยาล้างจานคุณยาย สี่ อุปกรณ์ในการออกกำลังกายจากวัสดุเหลือใช้รีไซเคิล ห้า เอส แอล เอส Model ที่เป็นรั้วกำบังด้านยาเสพติด การประสานงานกับผู้ปกครอง นักเรียนในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทางด้านการเรียน สุขภาพกาย สุขภาพจิต อารมณ์ สังคม ซึ่งมีส่วนร่วมทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นครู บุคลากร นักเรียน กรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง เครือข่ายอสม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ทำให้รู้และเข้าใจช่วยเหลือนักเรียนเมื่อประสบปัญหา เพื่อนช่วยเพื่อน คลินิกสุขภาพ
ค่ะ ด้วยเวลาที่มีจำกัดนะคะ การทำวิดีทัศน์ก็ไม่สามารถที่จะนำเสนอสิ่งที่โรงเรียนได้ทำหลากหลายมากมาย แตกต่างกันไปนะคะ ก็คัดเลือกมาเพียงบางส่วนนะคะ ให้ทางคณะกรรมการได้ได้ทราบเกี่ยวกับการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านเสลาสุขเกษม เกี่ยวกับโรงเรียน ส่งเสริมสุขบัญญัติแห่งชาตินะคะ นอกจากนี้นะคะ ทางด้านนวัตกรรมก็มีลูกๆนักเรียนของเรานะคะ ได้ทำกิจกรรม สบู่เหลวล้างมือกลิ่นมะนาวนะคะ ได้นำเสนอในวันนี้นะคะ ก็ขอให้ลูกๆนักเรียนได้นำเสนอค่ะ เชิญรับชมค่ะ
เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน พวกเราเป็นตัวแทนของโรงเรียนบ้านเสลาสุขเกษม พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเพื่อสุขภาพ เรื่องสบู่เหลวอะโลเวรา กลิ่นมะนาว ที่มาและความสำคัญค่ะ จากพรบการศึกษาแห่งชาติกำหนดให้การศึกษา ต้องเป็นไปเพื่อพัฒนาคนไทยให้เป็นคน ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทางร่างกาย จิตใจ สติ ปัญญา และคุณธรรม ผู้เรียนมีสุขภาวะที่ดี และมีสุนทรียภาพ ดังนั้น ทุกคนจึงควรได้รับความรู้ด้านสุขภาพอนามัย รู้จักดูแลสุขภาพของตนเอง และได้รับการดูแลเบื้องต้นเมื่อเจ็บป่วย ต่อไปขอเชิญรับฟังวัตถุประสงค์การดำเนินงานโดยเด็กหญิงศิรพัฒน์จงกลกลางได้แล้วค่ะ ค่ะวัตวัตถุประสงค์นะคะ หนึ่งเพื่อส่งเสริมและพัฒนาให้นักเรียน ให้นักเรียนร่างสุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี ตามเกณฑ์ของอนามัยกระทรวงสาธารณสุข สองเพื่อ ให้นักเรียนมีความรู้ความ ความเข้าใจและมีทัศนะในการป้องกันโรคติดต่อต่างๆ และไม่ติดต่อต่างๆ ข้อสามเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนสามารถ ทำสบู่เหลวโดยสมุนไพรในท้องถิ่นและนำไปใช้ได้ในครัวเรือน อุปกรณ์การทำ หนึ่ง เอ็น เจ็ดสิบ สอง มะนาว สาม เกลือ สี่ น้ำสะอาด ห้า ถัง หก ไม้พาย เจ็ด ผ้าขาวบาง แปด ว่านหางจระเข้ วิธีการทำ หนึ่ง คั้นน้ำมะนาว สอง ปอกเปลือกว่านหางจระเข้และนำไปปั่น สาม คนส่วนผสมให้เข้ากัน สี่ พักไว้ เป็นเวลา หก ชั่วโมง ห้า กรอกใส่ขวดและติดสติกเกอร์ และนำไปใช้ค่ะ ต่อไปขอเชิญรับฟัง สรุปผลการดำเนินงานโดยเด็กหญิงธิดารัตน์ชูพินิจได้แล้วค่ะ
ค่ะสรุปผลนะคะ จากการทำโครงงานครั้งนี้ทำให้คณะผู้จัดทำให้ได้เรียนรู้ เกี่ยวกับ ขั้นตอนการทำน้ำ น้ำยาล้างมือมะนาว ได้ถูกต้องและสามารถนำ นำสิ่ง นำสิ่งที่มีอยู่ในครัวเรือนมาประประยุกต์ใช้ใน ในผลิตภัณฑ์ ซึ่ง ซึ่งเกิดก่อ ซึ่งเกิดก่อองค์ความรู้ใหม่ ๆ และได้ ผลิตภัณฑ์ที่ มีกลิ่นและสีที่คุณภาพยิ่งขึ้น คุณภาพของน้ำยาล้างมือมะนาว หนึ่ง สามารถทำความสะอาดเชื้อโรคที่อยู่บนมือได้ สอง มีกลิ่นหอมสีสันสวยงามเป็นธรรมชาติ สาม สามารถนำมารักษา ได้นาน สี่ นำมาเป็นสิ่งประดิษฐ์เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ขอเรียนเชิญท่านประธานนะคะ
ค่ะนึกว่าจะได้ดูยางพอดีเห็นถัดไปมันมี มีเด็กกำลัง โอเคค่ะ
อ๋อเดี๋ยวน้องนักเรียนมีประเด็นเพิ่มเติมอีกไหมคะ
พอดีเห็นเห็นยางนะคะ ก็เลยจะ
อ๋อ
สาธิตให้ดูนิดนึงค่ะพอดีเป็นอีกนวัตกรรมนะคะ
ได้ได้ค่ะอาจารย์ขออภัยทีค่ะได้ได้ค่ะ
ลูกๆนักเรียนได้ทำแข่งขัน และทางโรงเรียนได้มอบรางวัลให้เป็นอุปกรณ์กีฬา ลูกฟุตบอล ลูกวอลเลย์ในการรักการออกกำลังกายค่ะ ก็เลยสาธิตนิดนึงนะคะลูก อ่าพร้อม อ่ะ สาธิตเครื่องออกกำลังกายเลยลูก
ภาพเล็กมากกรรมการต้องดูใกล้
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมนะคะ ที่ทางโรงเรียนบ้านเสลาสุขเกษมได้นำเสนอค่ะ ก็ทางโรงเรียนก็มี กิจกรรมที่ดำเนินการเพียงเท่านี้นะคะ ก็เรียนเชิญทางคณะกรรมการค่ะ
เรียนเชิญท่านประธานค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะก็จากจากที่นำเสนอไปทางวีดีทัศน์นะคะเห็นบอกว่ามีเรื่องของข้อมูลสภาวะสุขภาพแต่ว่าคือคือได้ได้กล่าวในวีดีทัศน์นะคะแต่ว่าไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นเป็นหลักฐานเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวรบกวนจะให้ทางคุณครูช่วยนำเสนอนิดนึงแล้วก็อีกอีกอีกอย่างหนึ่งที่เห็นในวีดีทัศน์เหมือนกันก็คือในเรื่องของการเฝ้าระวังพฤติกรรมเสี่ยงไม่ไม่ทราบว่าทางโรงเรียนได้เฝ้าระวังพฤติกรรมเสี่ยงอะไรอะค่ะเพราะว่าภาพกับเนื้อหาเนี่ย หมายถึงว่าตัวตัวภาพแล้วก็ตัว ตัวภาพประกอบนะคะเป็นเหมือนเหมือนจะเห็นว่าเป็นเป็นเรื่องของ เรื่องของสบู่สบู่เหลวเมื่อกี้นี้ก็เลยอยากจะรู้ว่าเออมันมันเกี่ยวเชื่อมโยงกันยังไงอะค่ะ
ค่ะ ในส่วนของสุขภาพอ่า สุขภาวะนะคะ เรื่องของน้ำหนักส่วนสูงใช่ไหมคะ อ่าจริงๆทางโรงเรียนเราได้ทำการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงนะคะ ทุกเดือนแล้วก็ทำการ หาค่ะว่าเด็กเราปกติหรือว่าอ้วนผอมนะคะ คือทำอย่างเงี้ยทุกเดือนแล้วก็ทำเป็นกราฟเปรียบเทียบว่าเด็กเราเนี่ยมีภาวะ อ้วนขึ้นไหมหรือว่าผอมลงไหมหรือว่าเด็กปกติเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงค่ะ แล้วเราก็ได้ทำการแก้ปัญหาในส่วนนี้ตามไปนะคะ ตามไปทุกเดือนว่าเราจะไม่ทิ้งไว้ให้เป็นเทอมแล้วค่อยแก้นะคะ มันจะเป็นปัญหาใหญ่ ส่วนพฤติกรรมพฤติกรรมความเสี่ยงนี่คือ มันก็มีหลายด้านนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ มีทั้งถือว่าภาวะโรคอ้วนก็เป็นความเสี่ยงเหมือนกัน เพราะว่าเราไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมการกินของเด็กได้ภายในโรงเรียนเท่านั้น เพราะเด็กยังต้องรับประทานข้างนอกค่ะ เราก็ ตัดปัญหาเสี่ยงตรงนี้คือเราควบคุมภายในก่อน ภายในโรงเรียนก็คือจะไม่ไม่จำหน่ายอาหารที่ ที่เป็นปัญหาที่ทำให้เกิดเป็นภาวะอ้วน แล้วก็ฟันผุนะคะ ภายในโรงเรียน แล้วเราก็ขยายออกไปคือมีการประชุมนะคะ ประชุมผู้ปกครอง แล้วก็ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาภายในชุมชนนะคะ ว่าเราจะร่วมกันแก้ยังไง ก็คือได้ผลออกมาคือเราได้ไปคุยกับ ร้านค้า หน้าโรงเรียนนะคะ ร้านค้าหน้าโรงเรียนที่เขามาขายทุกเช้า คือไปขอความร่วมมือเขาทำ เอ็ม โอ ยู กับเขาว่าเราจะไม่ขายอาหารที่ ที่ทำให้เด็กอ้วนหรือว่าเด็กคือไม่เกิดประโยชน์กับเด็กค่ะ ให้ขายพวกเป็นอาหารเช้าเป็นข้าวเป็นขนมปังอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าควบคุมได้นะคะ เด็กเด็กมีภาวะอ้วนลดลงค่ะ อ่าในส่วนของสบู่เหลวตัวนี้คืออย่างที่ทราบว่า ตอนนี้เรากำลังเผชิญกับปัญหาเชื้อไวรัสโคโรนาใช่ไหมคะ เราก็เอาปัญหาตัวนั้นมาใช้แก้ในโรงเรียนด้วย นอกจากจะมีจุดคัดกรองหน้าโรงเรียนแล้ว แล้วก็สอนให้เด็กล้างมือบ่อยๆ เพิ่มจุดล้างมือแล้วนะคะ เราให้ความรู้แล้วเราก็ยังสร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใช้เอง ด้วยอย่างเช่นสบู่ล้างมือนะคะ จาก กลิ่นมะนาวค่ะ เราก็พยายามหา สมุนไพรที่มีอยู่ในโรงเรียนก่อน อย่างเช่นโรงเรียนเราจะปลูกมะนาวเยอะนะคะ แล้วก็จะมี ว่านหางจระเข้ค่ะ ก็เลยพาเด็กทำภายในโรงเรียนก่อน แล้วให้เขาเอาวิธีเนี้ยไปใช้ในบ้านนะคะ พาชุมชน พาครอบครัวทำค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เรียนเชิญท่านอาจารย์สุภคณิตค่ะ
ชื่นชมเด็กๆนะคะ เก่งมากเลย มีความสามารถ มีความสามัคคีนะคะ แล้วสามารถที่จะหลีกข้อมูลได้ พอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถือว่า น่าจะเป็นอนาคตที่ดีนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็เก่งนะคะ เก่งกันทั้งนั้นนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
เรียนเชิญอาจารย์มดค่ะ
ขอชื่นชมนะคะ โรงเรียนเลือกใช้สื่อในการนำเสนอได้เหมาะสมกับช่วงเวลาที่มีจำกัดนะคะทำให้ทางคณะกรรมการเนี่ยได้เห็นภาพกว้างๆในเวลาอันรวดเร็วนะคะ แต่ก็มีคำถามที่อยากจะเรียนถามทางโรงเรียนเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของการจัดตั้งกลุ่มการจัดสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆ ที่เอื้อต่อสุขภาพดีเนี่ยได้บรรยายให้เห็นแล้วก็ได้เสนอภาพให้เห็นในวิดีทัศน์แล้วนะคะ แต่อยากจะให้ทางอาจารย์นะคะ ได้เล่าเพิ่มเติมในเรื่องของ การสนับสนุนจากภาคีเครือข่ายค่ะ ในรอบปีงบประมาณที่ผ่านมา รวมทั้งปีงบประมาณนี้นะคะ มีการสนับสนุนจากภาคีเครือข่ายของโรงเรียน ที่เป็นรูปธรรมอะไรบ้าง ยกตัวอย่างสักสองสามเครือข่ายก็ได้ค่ะ เช่น การสนับสนุนจากคณะกรรมการสถานศึกษา หรือว่าจากอสมจากรพสตนะคะ ยกตัวอย่างสักสองสามเรื่องค่ะอาจารย์
ค่ะ ขออนุญาตตอบนะคะ ค่ะ จากภาคีเครือข่ายที่เราได้รับนะคะ อ่า เราจะได้รับงบสนับสนุนจากอบต.ด้วยค่ะ ทุกปีเราจะเขียนโครงการเข้าไปขอแล้วท่านก็จะให้ แล้วโครงการที่เราเขียนทุกปีคือเราจะ อ่า ขอโครงการที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของเด็กค่ะ อย่างปีที่แล้วเราจะขอเป็นโครงการจัดกิจกรรมโครงการที่เกี่ยวกับ อ่า ป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยเรียนค่ะ ปีที่แล้ว แล้วพอปีที่แล้วเด็กคือเข้าใจพอสมควรแล้ว แล้วเรามาพบอีกปัญหาหนึ่งคือเด็กแถวบ้านเราเขาจะได้สัมผัสกับ แม่น้ำลำคลองค่ะ ทุกปีก็จะมีเด็กเสียชีวิตจากการว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ เราก็เลยขอไปใหม่ปีปีที่ผ่านมาขอจัดโครงการว่ายน้ำเป็นค่ะ แล้วก็อบต.ก็ให้มาค่ะ แล้วก็ได้พาเด็กๆไปเรียนว่ายน้ำ แล้วตอนนี้เด็กก็ว่ายน้ำได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยังไม่ครบร้อยเราก็ขอไปอีกปีหน้าค่ะ ท่านก็ให้อีก นี่คือจากอบต.นะคะ ก็จะจากทางอสม.จากทางโรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลนะคะ คือมีโครงการ คือเราโคกันตลอด คือแค่โรงเรียนบอกว่ามีปัญหาแล้วแจ้งไปท่านก็มามาให้ความรู้ได้ได้ทุกได้ทุกเมื่อค่ะ ว่าอยู่ใกล้กัน มีการตรวจฟัน มีการตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ แล้วก็มาให้ความรู้ ตามสถานการณ์โรคที่เกิดขึ้นค่ะ จาก คณะกรรมการสถานศึกษานี้ก็ ถือว่าทางโรงเรียนของเราได้รับความร่วมมือการ ให้ความช่วยเหลือจากท่านมากเลยค่ะ ท่านเข้ามาให้ความ คือท่านช่วยดูแลภายในหมู่บ้านด้วย ภายในชุมชน พฤติกรรมของเด็กนักเรียนเราจะ ช่วยกันดูแลทั้งในโรงเรียนจะมีครูค่ะ ในชุมชนก็จะมีผู้ใหญ่บ้าน มีผู้ปกครอง ถ้ามีเด็กเล็ดลอดออกไป คือผู้ปกครองจะโทรมาแจ้งครูทันทีค่ะ หรือว่าถ้าในหมู่บ้านมีโรคติดต่อ หรือว่ามีอะไรที่มันเสี่ยงค่ะ ท่านจะมาแจ้งที่โรงเรียนให้รับทราบแล้วร่วมกันพัฒนาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ร่วมกันทั้งบ้านทั้งโรงเรียนนะคะ เพราะว่าคุณภาพชีวิตของเด็กเนี่ยไม่ใช่ว่าจะอยู่ที่โรงเรียนอย่างเดียวเนาะเกินครึ่งหนึ่งคือเด็กก็อยู่กับผู้ปกครองอยู่กับชุมชนนะคะ ก็ มีการสนับสนับสนุนทั้งคนเงินของมานะคะ จากคำตอบที่อาจารย์ให้มาขอบคุณมากนะคะ
เชิญอาจารย์เก่งค่ะ
สวัสดีครับเอ่อ ได้ยินไหมครับ ได้ยินเนาะขอ อนุญาตถามน้องนักเรียนครับ น้องนักเรียนมาเป็นอ่าต้นแบบเมื่อกี้หลายคนเลย อยากจะทราบว่าอ่าชอบกิจกรรมไหนที่คุณครูพาทำเกี่ยวกับโรงเรียนส่งเสริมสุขบัญญัติมากที่สุดครับ
สวัสดีค่ะ ทางโรงเรียนได้ยินกรรมการไหมคะ
การออกกำลังกายค่ะ
การออกกำลังกาย มีออกกำลังกายอะไรบ้างที่เราทำอยู่ที่คุณครูให้ทำบ้าง
การออกกำลังกาย เต้นแอโรบิกค่ะ ทุกเย็น
เต้นแอโรบิก
เช้า แล้วก็เวลาว่าง ค่ะ
อ่า แล้วคนอื่นๆล่ะครับ อ่าขออีกสักคนหนึ่ง
เล่นกีฬาค่ะ
ขอขอขอเพื่อนอีกสักคนหนึ่งไหน คนที่ยืนอยู่ด้วยกันห้าคน ใครจะเป็นคนตอบ ชอบกิจกรรมอะไรที่สิที่สุดที่คุณครูพาทำ อ่าอย่าเกี่ยงกันอย่าเกี่ยงกันอย่าตื่นเต้น
เล่น บัลเล่ต์ลูกบอล
อ่าโอเคครับ
กระโดดยาง
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ค่ะ ก็ เขาเรียกอะไรนะคะ เสียดายเนาะถ้าสมมุติว่าไม่มีสถานการณ์โควิด เราคงจะเห็นความตระการตานะคะ และก็ความอลังของแต่ละพื้นที่มากเลยนะคะ ที่จัดเต็มขอบพระคุณทางคณะผู้บริหารของทางโรงเรียนทุกทุกโรงเรียนเลยนะคะอ่าและก็ ยังไม่ได้จบนะคะ ตอนนี้เพียงแต่ว่าสร้างความตื่นเต้นให้กรรมการแต่ละคนนะคะ และก็นี้นะคะ โอกาสนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ โรงเรียนเสลาสุขเกษมตำบลโคกเพชรอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ที่เป็นตัวแทนในการนำเสนอวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โรงเรียนก็ขอขอบกราบขอบพระคุณทางคณะกรรมการค่ะ ขอบคุณค่ะ